พี่น้องชนสปอร์ตจะประกอบอาชีพอะไร จะประกอบอาชีพอะไร จะประกอบอาชีพอะไร เราเป็นนักรบที่ถ้าพรานป่ามาได้ยินอาจจะหัวเราะเราได้ เพราะว่าพลังเรายังไม่แข็งพอนะเราต้องกระหึ่ม ให้กระรอกให้ลิงให้สิงโตมันผิดหนีป่าราบไปเลยเมื่อได้ยินเสียงของพวกเราได้ไหม ได้ไหม เต็มร้อยได้ไหม จัดไปเต็มเหนียวได้ไหม เต็มคาราเบลได้ไหม พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พี่น้องสปอร์ตจะประกอบอาชีพอะไร จะประกอบอาชีพอะไร จะประกอบอาชีพอะไร ยอดเยี่ยมมากปรบมือให้กับตัวเอง ทีนี้ เมื่อเช้าเราเรียนรู้กันแล้วว่า